สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง ร้อยละของจำนวนนับนะคะ วันนี้ก็จะเป็นภาระงานที่ สิบ นะคะ อ่ะ วันนี้เราก็จะเรียน อ่ะ อันนี้มันเป็นเทอมสองแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้หนังสือเล่มสอง แล้วก็แบบฝึกหัดเล่มที่สองแล้วนะคะ เอาหนังสือขึ้นมา วันนี้เราจะเรียน ในหนังสือที่หน้า ยี่สิบหก ค่ะ เปิดไปที่หนังสือหน้า ยี่สิบหก นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นเรื่องร้อยละของจำนวนนับนะคะ อันนี้เขาบอกว่าพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ ร้อยละยี่สิบของเงิน แปดสิบ บาท คิดเป็นกี่บาท ร้อยละ คำว่าร้อยละนี่ก็คือเราเรียนไปแล้วเนาะ เราต้องรู้ว่าคำว่าร้อยละเนี่ยก็คือ มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ หรือก็คือเปอร์เซ็นต์ ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืออันเดียวกันนะคะ จะพูดว่าร้อยละก็จะพูดร้อยละอย่างเดียว อย่างเช่นร้อยละยี่สิบ จะไม่ หรือว่าจะใช้เปอร์เซ็นต์ก็คือจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่พูดว่าร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้คือผิดนะคะ ถ้าเกิดว่า ยี่สิบ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อย ละยี่สิบ แบบนี้นะคะ จะไม่มีร้อย ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้นะคะ อันนี้คือผิดนะคะ อันนี้คือถูกนะคะ เราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่า คราวนี้คำว่าร้อยละ เราต้องรู้โดยอัตโนมัติแหละว่ามันจะมีส่วนเป็น หนึ่งร้อย นะคะ โจทย์บอกว่า ร้อยละยี่สิบ ก็แสดงว่าตรงนี้คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เราจะรู้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ของ คราวนี้เราจะนานิยมเจอคำว่าของ ของเนี่ย มักจะแทนด้วยเครื่องหมายคูณ นะคะ จำนวนนับ ร้อยละของจำนวนนับก็คืออันที่เป็นร้อยละ คูณกับจำนวนนับนั่นเองนะคะ อ่ะ มีวิธีหาคำตอบของสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะ ก็คือเขียนร้อยละยี่สิบให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ยี่สิบ ส่วนร้อยนะคะ ร้อยละเราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนที่เราจะไปคำนวณโดยส่วนจะเป็น หนึ่งร้อย เสมอนะคะ แล้วนำไปคูณกับ แปดสิบ ซึ่ง แสดงได้ดังนี้นะคะ ร้อยละยี่สิบของเงิน แปดสิบ บาท เราก็ลอกอันนี้มานะ ร้อยละยี่สิบของเงิน แปดสิบ บาท คิดเป็น อ่า คิดเป็น แล้วเราก็แปลงอันนี้ที่คุณครูบอก นี่ ร้อยละยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ของเงินก็คือคูณ คูณกับ แปดสิบ ก็เลยกลายมาเป็น ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดสิบ คราวนี้เราก็ตัดเลขบนล่างตัดกันใช่ไหมคะ อันนี้ล่าง อันนี้บนอ่ะตัดได้ศูนย์ตัดได้ ต้องตัดเป็นคู่นะ อันนี้ล่างเป็นศูนย์บนเป็นศูนย์ตัดได้ ก็จะเหลือ แปดคูณกับสอง สองคูณกับแปดนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่แน่ใจ ไม่ทำ ไม่เอานะ คูณก่อน ก็ ยี่สิบคูณแปดสิบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาหารกันนะ เราจะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก อ่า ต้องมีศูนย์สองตัว อ่ะ ผิดผิด ก็จะเป็น หนึ่งพันหก นะคะ หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย คูณกับ เอ้ย ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ คราวนี้ ศูนย์ตัดศูนย์ได้ แต่มันต้องตัดเป็นคู่นะ บนล่างบนหนึ่ง ล่างหนึ่ง บนหนึ่ง ล่างหนึ่ง ก็จะเหลือ สิบหก แต่ถ้าเกิดว่าหนูไม่มั่นใจ หนูก็ต้องไปตั้งนะคะ พันหก หาร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อะไรได้ หนึ่ง ไม่มี หนึ่งร้อย อะไรได้ หก ไม่มี หนึ่งร้อย อะไรได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็หนึ่ง อันนี้ใส่ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ลบเหลือ หกสิบ ชักเลข ศูนย์ ลงมาก็เป็น หก นะคะ อันนี้ก็ หกร้อย มันก็เลยได้ ได้ สิบหก นั่นเองนะคะ ก็มาต่อเขียนตอบ ดังนั้น ร้อยละยี่สิบ ของเงิน แปดสิบ บาท คิดเป็น สิบหก บาท จำไว้ว่าถ้าหนูตัดไม่ได้ หนูไม่คล่องในการตัด ให้หนูคูณ เอาบนคูณบนนะคะ แล้วก็ค่อยมาหารด้วยล่างนะคะ ไม่ตัดมั่วไม่เอานะ อ่า ดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ๋อ อันนี้ยังเป็น ยี่สิบหก อยู่ ยี่สิบหก แต่ว่าใช้การ อันนี้เขาสอนให้เราใช้คำนวณโดยเครื่องคิดเลขนะคะ อืม ร้อยละของ ยี่สิบ ร้อยละ เขาบอกว่าให้เอาตัวเลขแสดงจำ ตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดคูณด้วยตัวเลขแสดงร้อยละ อ่า ตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดของข้อนี้คือ แปดสิบ นะคะ แล้วก็คูณกับร้อยละก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนูก็กดเครื่องคิดเลขไป กด แปดสิบ คูณ ยี่สิบ แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบ แต่ว่าบางเครื่องคิดเลขบางรุ่นอาจจะต้องกดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ นี่คือการทวนคำตอบเฉยๆนะ มาต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ร้อยละ สามสิบห้า ของน้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัม สิ่งแรกที่หนูต้องทำ หนูก็เอา อันนี้ จืด อันนี้ลงมาเขียน เห็นไหมคะ อ่า ลงมาเขียนก่อนทั้งหมด แล้วก็ค่อยตามด้วยคำว่าคิดเป็น แล้วคราวนี้เรามาแปลงร้อยละ สามสิบห้า ก็คือเศษ เราต้องแปลงร้อยละเนี่ยให้เป็นเศษส่วนเสมอนะคะ ก็คือเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือคูณจำนวนนับก็คือ ห้าร้อย นะคะ ก็เลยกลายมาเป็น สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย ห้าร้อย นะคะ อ่ะ ก็คูณกัน สามสิบห้า คูณ ห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า คูณ ห้า สามสิบห้า คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีศูนย์สองตัวก็เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ คูณ เอ้ย หารกับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ อ่ะ บนล่างอย่างนี้จริงๆตัดได้แล้วเนี่ย สองตัว สองตัว ตัด ต้องตัดเป็นคู่นะ ตัดทีละคู่ บนล่าง บนล่างแบบนี้ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ถ้าตัดไม่เป็น อย่าตัดมั่วนะคะ ไม่เอา เราก็มาทำ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ตั้งหารด้วย หนึ่งร้อย เหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ หนึ่ง ก็เป็น หนึ่งร้อย ลบเหลือ เจ็ดสิบห้า นะคะ ชักศูนย์ลงมาก็เป็น เจ็ด ก็ได้ เจ็ดร้อย นะคะ ลบกันเหลือ ห้าสิบ ชักศูนย์ลงมาก็เป็น ห้า ห้าร้อย ศูนย์ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ ต่อมาเขียนแล้วก็เขียนเหมือนเดิม เขียน เขียนเหมือนบรรทัดนี้ แค่เติมคำว่าดังนั้น แล้วตรงคิดเป็นเราก็เอาคำตอบมาใส่ อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ หน่วยเขาถามว่ากี่กิโลกรัม อันนี้เราก็ตอบกิโลกรัม แล้วก็ตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โดยเขียนเป็นเลขไทย อ่า ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมัน สี่สิบ ลิตร คิด คิดเป็นกี่ลิตร ก็เหมือนเดิม เอาอันนี้ปึ๊บ ลงมาเขียนตรงนี้ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นแหละนะคะ แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ สี่สิบ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าอยากตัดแบบที่คุณครูตัดล่ะ บนตัดล่างนะคะ สอนไปแล้ว อันนี้ข้างล่างอะ อันนี้ข้างล่าง อันนี้ข้างบน อันนี้ข้างบน ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ล่าง อันนี้บน ศูนย์ตัดศูนย์ได้ อันนี้ล่าง อันนี้บน ศูนย์ตัดศูนย์ได้ ก็จะเหลือ แปดคูณสี่ เท่ากับ สามสิบสอง แต่ถ้าหนูตัดไม่เป็น ห้ามตัดเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวก็ทำผิด ทำผิดมา ก็ตัดมั่วไปหมดไม่เอานะ ก็หนูก็จะต้องเอา มันก็จะกลายเป็น แปดสิบ คูณ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก่อน อืม แบบนี้ แปด สี่ สามสิบสอง ศูนย์ สองตัวก็เป็น สามพันสองร้อย ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ก็ ไปตั้งหาร สามพันสองร้อย หนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็น สาม ก็ สามร้อยยี่สิบ ชักศูนย์ลงมาก็ ได้ สามสิบสอง นะคะ ตอบ อ่ะ ก็ตอบ สามสิบสอง ลิตร นั่นเอง ต่อมา ตัวอย่างที่สามในหน้า ยี่สิบแปด นะคะ ข้อนี้ความแตกต่างก็คือเขาบอกว่า ร้อยละห้าสิบ มันจะมีสองอันนะ ดูดีๆ ร้อยละ อันแรกคือร้อยละห้าสิบของ สี่ร้อยห้าสิบ วันนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยกับ กับอะไรเอ่ย กับร้อยละสี่สิบของ หกร้อย วัน ต่างกันกี่วัน อ่า ก็แสดงว่าต้องทำยังไง ก็คือต้องหากี่อันนั่นเอง หาสองอันนะคะ หาอันแรกสีชมพู หานี้ แล้วก็หาอันสีฟ้า ต่างกันกี่วัน เราจะรู้ผลต่าง เราก็ต้องเอามาลบกันนะคะ แล้วก็หาไปทีละอันก่อนนะคะ อันแรก ร้อยละ ห้าสิบ ของ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ร้อยละห้าสิบ อันนี้ ร้อยละห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย มาคูณกับ ของคือคูณใช่ไหม คูณกับ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ล่างบน ล่างบน ก็ สี่สิบห้า คูณ ห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้ครูย้ำหลายรอบแล้วนะ ถ้าตัดไม่เป็นไม่ตัดให้เอาบนคูณบน แล้วค่อยหารด้วย หนึ่งร้อย ที่หลังนะคะ อ่ะ แล้วก็มาตรงอันที่สอง ตรงสีฟ้านะคะ ร้อยละสี่สิบ ของ หกร้อย วัน อ่ะ หนูก็เขียนร้อยละสี่สิบของ หกร้อย วัน คิดเป็น ก็ทำเหมือนกันร้อยละสี่สิบ สี่สิบ ร้อยละสี่สิบ ก็คือ สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของก็คือคูณ คูณกับ หกร้อย นะคะ ได้เท่านี้ อ่ะ ดังนั้น พอคำว่าดังนั้นเราต้องไปทวนคำถามนะคะ ซึ่งคำถามถามว่า ร้อยละห้าสิบของ สี่ร้อยห้าสิบ วัน กับร้อยละสี่สิบของ หกร้อยสิบ วัน ต่างกัน อ่ะ เราก็ลอกมาทั้งยวงเลยต่างกัน แล้วหนูก็ค่อยเอาสองอันนี้มาลบกัน โดยที่ตัวตั้งมันจะต้องเป็นตัวมากกว่าอยู่แล้วนะ ไม่เอา สองร้อยยี่สิบห้า ลบ สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบ ไม่ได้นะคะ หนูก็ต้องเอา สองร้อยสี่สิบ ตั้งแล้วลบด้วย สองร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับ สิบห้า วัน ฉะนั้นโจทย์ลักษณะของโจทย์มันก็จะมีอยู่แค่สองแบบนะคะ คือแบบนี้คือถามรอบเดียวเลย แบบนี้คือถามอันเดียว ถามอันเดียว แต่อันนี้ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ ก็แสดงว่าหนูต้องหาสามรอบ หาของอันแรก หาของอันที่สองนะคะ แล้วก็เอามาลบกันนะ อ่า คราวนี้งานของเราก็จะอยู่ในหน้าที่ สิบแปด นะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ ในหนังสือนะ นี่ ในหนังสือ คุณครูเขียนบอกไปแล้วแบบฝึกหัด ห้าจุดสี่ ในหนังสือหน้า ยี่สิบแปด นะคะ ต้องทำใส่สมุด ถ้ามันเป็นอันที่เป็นหนังสือมันต้องทำใส่สมุดอยู่แล้ว อย่าลืมลอกโจทย์นะคะ ลอกโจทย์ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนวิธีทำนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน แต่ว่าคุณครูก็จะพาทำข้อหนึ่งก่อนเนาะ อ่ะ คุณครูก็จะทำข้อหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหลือไปทำสี่ข้อนะ อ่ะ มาดู โจทย์บอกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ด คิดเป็นลูกอมกี่เม็ด อันดับแรกเราต้องทำอะไร คุณครูบอกว่าลอกโจทย์ไปก่อน ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตอนแรกเนาะ เราก็ลอกโจทย์ไปก่อน วิธีทำอย่าลืมขีดเส้นสองเส้นนะคะ แล้วก็ตอบตอบด้วยนะ อ่ะ ลอกโจทย์ลงไปก่อนนะคะ โจทย์ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ลอกถึง อ่ะ เว้นวรรคสักหน่อยนะคะ คิดเป็น อ่า พอถึงคิดเป็นปุ๊บ เราก็ทวนแปลงเป็นสมการ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เปอร์เซ็นต์มันก็มีส่วนเป็นอะไรนั่นเอง หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของก็คือคูณ คูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ อ่า เท่ากับ คิดเลข อ่า จริงๆมันตัดได้นะเนี่ย อันนี้ข้างบน เพราะว่าอันนี้ข้างล่างมีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ จริงๆอันนี้มันมีส่วนเป็นหนึ่งนะ อันนี้ล่างบน ศูนย์ตัดศูนย์ ได้อย่างละตัวนะ ล่างบนก็จะเหลือ สี่สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด ได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร อย่าลืมเขียนหน่วยนะ อ่ะ ต่อมาบรรทัดที่สอง ก็แค่เขียนตอบนะคะ โดยเติมคำว่า ดังนั้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร คิดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร ตอบเป็นเลขไทย สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร แค่นั้นเองหนึ่งข้อขีดเส้นจบ แต่ถ้าหนูตัดไม่เป็น อ่ะ สมมติตัดไม่เป็นนะ ก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ คูณกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนูก็เอา เอาตัวเลขนี้คูณกันก่อน มันก็จะได้ สี่เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนหนึ่งร้อย นั่นเอง แล้วหนูก็ค่อยเอามาตั้งหารนะคะ สี่เก้าห้าศูนย์ศูนย์ หาร หนึ่งร้อย อ่ะ อันนี้ก็ได้สี่ สี่ร้อย ลบกันเหลือ เก้าสิบห้า ชักศูนย์ลงมา อันนี้ก็ได้ เก้า ก็ได้ เก้าร้อย เหลือ ห้าสิบ ชักศูนย์ลงมา ก็ได้ ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากันนะคะ ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ฉะนั้นทำวิธีที่ตัวเองชัวร์นะคะ ไม่ทำมั่ว ไม่ตัดมั่วนะคะ ไม่เอา อ่ะ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ วันนี้ก็จะเหลือแค่ข้อ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทำใส่สมุด ขีดเส้นจบให้เรียบร้อย ลอกโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ ส่งวันอังคารนะคะ ส่งภายในวันอังคารค่ะ วันนี้มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ